ต่อไป IceEsport กับ เอ จี One Shot นะครับผม เบอร์ยี่สิบเอ็ดก็น็อกไป เอาไว้ครับเบอร์ยี่สิบสามก็เจ็บหนักครับ <laughs> ชุบไม่ได้ครับชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ เอาแล้วปาระเบิดไปครับผม ไม่โดน เอาไง เบอร์ยี่สิบสี่ เบอร์ยี่สิบสี่จะชาร์จไหม ไม่ชาร์จ สเปรย์ไปครับ ไม่โดน โดนหรือไม่ เบอร์สิบแปดเลื่อนรถ เอ้า บัก บักเข้าเต็นท์ไปแล้ว เออออกมาโดน โดน โดนไหม ไม่ ไม่โดนครับผม หนีออกจากเต็นท์ได้ มาเจ็บหนักครับผม มียูเจ็บหนักครับ มิโจน็อกเข้าไปแล้วครับผม เลีย เลียไปแล้ว เลียไปแล้ว เอาเอา เอ็มจีเจ็บหนักครับตอนนี้ เลียว่าไง เลีย เลียเจ็บหนัก ตัวระเบิดไปไม่โดนใครครับ เอาละ เอาละ เลีย เลียจะชาร์จ เลียจะชาร์จ เลียมาบ๊อบหมอบ หมอบ หมอบเป็นงูครับ หมอบเป็นงู เอาละครับ เบอร์ยี่สิบสอง โดนเข้าไปครับผม เนี่ยจะไปโดนไปโดนสเปรย์เข้าไปครับ เจ็บ นะครับ เอาไหม ปาระเบิด ปาระเบิดดักหน้า ปาระเบิดดักหน้า ตัวเองน็อก <laughs> ทีมไหนชนะวะ ชื่อ ชื่อทีม ไม่ใช่ ไอ IceEsport ชนะไปหนึ่งศูนย์ เอาละครับ รอบที่สองเริ่มได้ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เบอร์ยี่สิบสอง เบอร์ยี่สิบสองมา สเปรย์ สเปรย์กันเข้าไป เบอร์สิบสาม เบอร์สิบสาม เลียว่าไงครับ เลียมาเปย์เข้าไป เบอร์เจ็บ เจ็บหนัก ชาร์จเขาเอง โดนเองครับผมตอนนี้ โดนเบอร์ยี่สิบเอ็ด สเปรย์หรือเปล่าเมื่อกี้ เอาโดนระเบิดเข้าไปครับ เจ็บไหม เอาปาระเบิดยัดเข้าไปครับ เอ็ม พี ศูนย์สี่ ปาอีกหนึ่งลูก ไปหนึ่งลูกโดนหรือไม่ โดนเข้าไปครับผม เบอร์สิบแปด อ่ะ หลุดหรือเปล่าเนี่ย ผมหลุด ดิสหรือเปล่าครับ เบอร์สิบแปดเจ็บหนักครับ ตอนนี้โดนระเบิดจาก เอ็น พี ศูนย์สี่ เข้าไป อ้าว ฝั่งนู้นน็อกไปแล้วครับ สเปรย์ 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 เบอร์สิบแปด สเปรย์เข้าไปครับ สเปรย์ เอ้า สเปรย์เขาเจ็บเองครับ โดนมิวยูเก็บไปครับผม จบแล้วใช่ไหม หมดยังเนี่ย เกิด เกิดกัน เกิด เกิดกันเลย เลย เลยงงว่า จบแล้ว จบแล้วใช่ไหม จบ เออ ใช่ไหม <laughs> ทีมละสี่นะครับ ถือคนเดียวก็ได้สี่ลูกนะครับ เออมันไม่พูดเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน อืม <laughs> อ้าว สองทีมพร้อม เตรียมครับ ช็อตมาก เออ บางทีเบอร์ พอพิมพ์เริ่มปุ๊บเราก็เริ่มกด เอาครับ มิวยู มิวยู น็อก เอาแล้วครับ เหลือสองสามว่ายังไงครับผม จากได้เปรียบ เลีย เลียก็โดนสะกิดนิดเดียวนี่ ล่วง โอ้หัวไปหรือเปล่า เบอร์ยี่สิบสองก็ เบอร์ยี่สิบสองก็ยังส่องอยู่นะครับตอนนี้ เอาสเปรย์ โดนหรือเปล่า เบอร์ยี่สิบสองโดนล้อมทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ออกไปทางไหนไม่ได้ เดี๋ยวยังกระโดด กระโดด ว่ายังไง เหลือคนเดียวแล้วครับตอนนี้ เหลือคนเดียวแล้วครับตอนนี้ ว่ายังไงครับ ว่ายังไงครับ เลือดเกือบเต็มกับหนึ่งขีด เอาแล้วโดนสเปรย์เข้าไปครับ น็อกไปแล้วครับ เลียครับผม ตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งครับผม เอาครับ ชี้ชะตาครับตอนนี้โผล่ออกไปล่อ ล่อกระสุน ล่อกระสุนว่ายังไง เอาแล้วชาร์จ ชาร์จ ตัดสินใจชาร์จครับ เบอร์ยี่สิบสองตัดสินใจชาร์จ เหลือก็เหลือนิดเดียว เอายังไง เอายังไง หน้าต่อหน้า หน้าต่อหน้าครับ เม็ดเดียว เม็ดเดียวได้หรือเปล่า เม็ดเดียวได้หรือเปล่า ไม่ ไม่โดน เอาเชี่ย เอาโห เอามาชาร์จแล้วจะจบไปแล้ว ทีม ทีมที ทีมทีมไหนชนะวะเนี่ย เอ็ม จี นี่ทีมอะไรนะไอ ไอชนะไปนะครับผมไปชิงนะครับ ชิมกับ ไป ไปชิงกับโคโรนานะครับผม